คุณผู้ชมไปดูสถานการณ์อีกสถานการณ์หนึ่งนะคะเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากภัยแล้งค่ะและช่วงนี้ใครที่อยู่แถวแม่น้ำตรังในพื้นที่อำเภอกันตรังเนี่ยค่ะก็อาจจะเห็นแมงกะพรุนถ้วยหลากสีลอยอยู่ในแม่น้ำเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งเหตุการณ์นี้ด้านหนึ่งก็สะท้อนปัญหาภัยแล้งที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมแมงกะพรุนถ้วยหลากสีจำนวนมากลอยเข้ามาในแม่น้ำตรังในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลย่านซื่ออำเภอกันตังจังหวัดตรังนะคะบางตัวมีขนาดเล็กค่ะ สองถึงสาม เซนติเมตรเท่านั้นขณะที่บางตัวก็มีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย สี่ถึงหก เซนติเมตรค่ะเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติที่หาชมได้ค่อนข้างยากนะคะเพราะปกติแมงกะพรุนเนี่ยเขาจะอาศัยอยู่ในทะเลที่เป็นน้ำเค็มสะท้อนให้เห็นถึงปริมาณน้ำจืดในแม่น้ำตรังที่ลดลงแล้วก็ทำให้น้ำทะเลเนี่ยขึ้นมาได้ลึกขนาดนี้นะคะนายสายชนเสาะซิ้วเจ้าของร้านอาหารบริเวณแม่น้ำตรังที่พบแมงกะพรุนก็บอกนะคะว่าเจอแมงกะพรุนถ้วยเนี่ยลอยเข้ามาแบบนี้ปีละหนึ่งครั้งช่วงประมาณเดือนมีนาคมถึงเมษายนหรือว่าช่วงหน้าแล้งนี่แหละโดยจะมาในช่วงที่ระดับน้ำทะเลขึ้นสูงค่ะ
เรียกว่าน้ำใหญ่นะช่วงเวลาตั้งแต่ อ่าสิบสามสิบสี่สิบห้าค่ำจนถึงประมาณสี่ค่ำสี่ค่ำสี่ค่ำห้าค่ำได้ประมาณเขา เรียกว่าประมาณสัก ช่วงน้ำใหญ่นะฮะช่วงน้ำใหญ่ก็คือเวลาช่วงนี้น้ำน้ำเค็มขึ้นมาเยอะๆก็คือเป็นช่วงน้ำระดับน้ำทะเลขึ้นสูงช่วงนั้นครับก็มีแมงกะพรุนขึ้นมาครับ
ไปจนถึงเดือนไหนคะคิดว่า
คิดว่าน่าจะถึงสิ้นเดือนเมษายนครับผม
นี่ก็เป็นสัญญาณจากธรรมชาตินะคะที่คนที่เขามีประสบการณ์เนี่ยเขาเล่าโดยตรงว่าก็เห็นแบบนี้เป็นประจำทุกปีนะคะปีละหนึ่งครั้งนายสมโพธิ นิมสันติเจริญนักวิจัยอิสระด้านทรัพยากรทางทะเลก็บอกนะคะว่าแมงกะพรุนที่พบเป็นแมงกะพรุนถ้วยมีพิษน้อยค่ะซึ่งตัวแมงกะพรุนเองเนี่ยค่ะก็จะมีการแพร่กระจายวางไข่ตัวอ่อนอยู่ตรงบริเวณปากแม่น้ำหรือในทะเลช่วงที่ผสมพันธุ์เจริญเติบโตแมงกะพรุนก็จะลอยออกมาก็ถือว่าเป็นช่วงพีคตามฤดูกาลนะคะ